กำลังจะขยันอยู่แล้วเจียวว่าจะตัดหญ้ารอบบ้านสักหน่อยเออลองใส่ไปดูเอะใจตั้งแต่ทีแรกแล้วแหละเอ้ยมันเป็นของปลอมหรือเปล่าวะแต่ก็ยังไม่แน่ใจไหนๆก็เอาเครื่องออกมาแล้วก็ใส่ไปดูก่อนเออใส่ไปก็คิดไปนะเอ๊ะถ้าเราตัดไปแล้วเขาจะรับคืนสินค้าเราไหมแน่นอนนะสินค้าถ้าเราใช้งานไปแล้วเขาไม่รับคืนแน่นอนนะทางร้านค้าก็สอบถามมาว่ามีวิดีโอตอนแกะกล่องแล้วก็ตอนใส่ไหมมีครับมีตอนใส่มีตอนแกะกล่องแล้วก็มีตอนใส่แต่ยังไม่ได้ใช้งานนะถามไปถามมายังไงก็ไม่รับคืนอ้าวเอาแล้วจะถามเราทำไมวะนะสรุปยังไงก็ไม่รับคืนแต่เราก็มีวิธีคืนของเราอยู่ฮะถ้าสินค้าส่งมาตรงปกตามที่โฆษณาเออโอเคไม่มีปัญหาแล้วแต่ว่ามันอันนี้มันเป็นสินค้าลอกเลียนแบบไม่มีคุณภาพนะเราใช้ไปมันจะเกิดอันตรายกับเราเราต้องรักษาสิทธิ์ของผู้บริโภคของเรายังไงก็ต้องหาช่องทางคืนสินค้าตัวนี้ให้ได้ฮะถ้าเรารับไว้เท่ากับเราไปสนับสนุนของปลอมไปซื้อของปลอมอะเงินที่เราเสียไปมันก็ไม่คุ้มอะเงินที่เราเสียไปแทนที่จะได้ของดีของมีคุณภาพเราไปได้ของปลอมมาใช้เงี้ยเราไม่คุ้มกับเงินที่เราเสียไปต้องรักษาสิทธิ์ของผู้บริโภคฮะคนต่อๆไปที่เขาไปซื้ออะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะเอาเพจตัวนี้มาให้ขึ้นมาให้ดูว่าตัวนี้ไม่ควรจะไปซื้อของสินค้าร้านนี้นะฮะเพจนี้แอบอ้างขายสินค้าปลอมสินค้าลอกเลียนแบบห้ามซื้อเด็ดขาดนะฮะล่าสุดบล็อกผมเรียบร้อยแล้ว